จริงไหมคะทานสมุนไพรแล้วมีผลต่อตับและไต สวัสดีค่ะพบกับหมอภัทรแพทย์แผนไทยแพทย์ไทยประจำบ้านหมอภัทรสหคลินิกค่ะการทานยานะคะไม่ว่าจะเป็นยากลุ่มสเตียรอยด์ยาเคมียาโรคประจำตัวอาหารเสริมสมุนไพรทั้งเหล่านี้ค่ะหากคนไข้ทานในปริมาณที่หนึ่งนานเกินไป สอง โดสมากเกินไป สาม ไม่ได้ปรึกษาคุณหมอที่เฉพาะทางด้านนั้นๆหรือว่าทานปริมาณที่เกินกำหนดก็สามารถมีผลต่อตับต่อไตได้นะคะทั้งนี้เวลาที่คนไข้จะทานอะไรแนะนำให้ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือคุณหมอที่เชี่ยวชาญด้านนั้นๆโดยตรงไม่ว่าจะเป็นคุณหมอปัจจุบันคุณหมอแพทย์แผนไทยหรือผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารเสริมเป็นต้นดังนั้นเนี่ยกลับมาสู่ประเด็นคำถามที่ว่าสมุนไพรมีผลต่อตับและไตหรือไม่อันนี้ไม่สามารถตอบได้ว่าสมุนไพรไม่มีผลต่อตับและไตนะคะเพราะว่าปัจจุบันพบบ่อยมากในการใช้ยาที่ผิดหรือว่ากระบวนการผลิตที่ไม่ถูกต้องเช่นคนไข้รู้สึกว่าเอ๊ะการเป็นสมุนไพรหรือเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติเนี่ยจะไม่มีผลต่อตับและไตดังนั้นเนี่ยนำมาต้มปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ดื่มปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ซึ่งพบบ่อยเช่นใบลางจืดใบทุเรียนเทศอันนี้เป็นข่าวเยอะว่าคนไข้ทานแล้วปริมาณมากแล้วก็ทานต่อเนื่องกันระยะเวลาที่นานเมื่อไปโรงพยาบาลเนี่ยทำให้ค่าไตสูงแน่นอนค่ะหากคนไข้นำสมุนไพรเดี่ยวมาต้มในปริมาณที่มากบางท่านดื่ม หนึ่งถึงสอง ลิตรต่อวันเป็นการใช้ยาที่ผิดกระบวนการผลิตก็ผิดดังนั้นเนี่ยทำให้มีผลต่อตับและไตได้ทั้งที่หมอเป็นแพทย์แผนไทยนะคะดังนั้นกระบวนการรักษาของคลินิกของหมอคนไข้ที่เข้ารับการรักษาทุกท่านจะได้การซักประวัติโดยละเอียดไม่ว่าจะเป็นประวัติส่วนตัวโรคประจำตัวต่างๆอายุแล้วก็การใช้ยาปัจจุบันของคนไข้ว่ารักษาโรคผิวหนังเนี่ยใช้ยาอะไรมาก่อนดังนั้นหมอซักประวัติโดยละเอียดเลยค่ะเพื่อประโยชน์ต่อตัวคนไข้เองในการรักษานะคะดังนั้นคนไข้หลายท่านที่เข้ามารับการรักษากับหมอเนี่ยหมอจะมีการซักประวัติโดยละเอียดนะคะไม่ว่าจะเป็นประวัติโรคประจำตัวปัจจุบันใช้ยาอะไรอยู่นะคะอายุเท่าไหร่นะคะทานอาหารเสริมอะไรหรือว่าคนไข้เนี่ยทานอาหารแสลงกลุ่มประเภทไหนบ้างทั้งหมดนี้เป็นประโยชน์ในการรักษาของตัวคนไข้เลยค่ะดังนั้นหากหมอประเมินอาการคนไข้จากประวัติแล้วก็วินิจฉัยแล้วเนี่ยปริมาณการทานยาหมอจะให้คนไข้ทานยาให้เหมาะสมตามโดสที่เหมาะสมสำหรับคนไข้แต่ละท่านแต่ละคนรักษาไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นหากรักษาด้วยสมุนไพรของหมอไม่ต้องกังวลเรื่องตับและไตเพราะตัวยาของหมอทุกตัวที่ให้คนไข้ทานนั้นเป็นสารสกัดเข้มข้นของสมุนไพรที่ช่วยในการฟื้นฟูเซลล์เพิ่มภูมิคุ้มกันรวมถึงทำให้ค่าตับของคนไข้ดีขึ้นด้วยเนื่องจากเป็นการฟื้นฟูค่าตับด้วยนั่นเองค่ะ